ในป้อมอ่ะนะฮัลโหล
เอ้า เดินผิดด้าน
อ่า
ไม่ผมอยากรู้ทำไมแอบอ่าปรับแล้วทำไมถึงไม่ออกแผ่นโน้ตครับ
ไม่เอาเอาธรรมดาเอาธรรมดา เราเจอตัวอะไรอ่ะ
Follow the wind,
กูเจอฟิตอีกแล้วอะไรวะ
but watch your back.
แล้วคือแบบสู้ฟิตไม่ได้มันโดนฟิตเคาน์เตอร์แล้ว
<laughs>
โหดูท่าวับ
Sleep is for the guiltless.
แข้งไปดิไม่โดน
I'll give you the easy way out.
นี่นะ
เอ้ยอะไรเนี่ยออเรเลียนล่าง
เราเรียนซับไงเราเคยเจอในแรงค์ไหมเหรอ
Justice. That's a pretty word.
เอดีปะ อ๋อ
I will not die dishonored. Sleep is for the guiltless.
ปิดกรีดเจอแบบ <laughs>
This blade never gets any lighter. Just looking for a road.
เฮ้ย
No more running.
ตายไป แกงไม่ดู
I will not forget you.
แต่ว่าอย่างนี้ก็ต้องมีปรับปรับเกียร์ใช่ไหมพี่
I will not die dishonored.
ต้องปรับแหละแต่ว่ายังตอนนี้ยังวัดไม่ได้เรายังไม่ได้ลงแรงอะ
รอเลย เฮ้ย เสียงโลเสียงโลก็เท่เต็งเต็ง
One step ahead of the past. No cure for fools. Just looking for a road home.
Bottom turret is under attack. Engage.
ออกแฟด
อ่า vision เฮ้ยแฟดเลยเหรอ
โอ้โห
เอาจริงดิ ไม่ดีมั้ง
เกินเกิน
จริงเกิน
มันไม่มีอันติอ่ะมีอันติมันจะได้ป้อมเหรอ
Justice.
Danger.
That's a
Danger.
word.
เอาไม่ได้หรอก มันผิวไหว เหนือสายน้ำ
Sleep is for the guiltless.
เอ้ยบางเป็นบางเป็นสายต่อแทนแล้วพี่
<laughs>
บางเป็นสายต่อแทนแล้ว แรง
No cure for fools.
เฮ้ย มันลงนะ
Ally slain.
ได้ได้ได้
Justice.
The dragon has spawned.
That's a perfect word.
Top turret is under attack.
อ่ะ
มันไม่ยอมบวกกับพี่เลยอะ
กลัวมะเร็งกลัวเยซูโอะอะเยซูโอะโหดมาก
This blade never gets any lighter.
โหดก็แย่แล้ว
นี่ไม่ออกออกมารู้ทันกำลังจะทุบเลยเมื่อกี้
จบแล้ว
One step ahead of the past.
กำลังจะทุบเลยมันรู้
I alone decide my fate.
พี่ระวังนะ
อ่ะเห็นละเห็นละ
This blade never gets any lighter.
ในป้อมอ่ะนะฮัลโหล
There's an easy way out.
เอ้า
You have slain an
Sleep.
ไม่ควรตีผิดด้าน
enemy. Double kill. You are on a killing spree.
อะไรคือการเปิดในป้อมงง คือแบบเห็นว่าพี่ถอยมาแล้วคือยังยังเปิดอีก what คิดว่าพี่โอเลียนเล่นยาโซโอะ
I will not forget who I am.
ป่วยขนาดนั้นเลยเหรอ
เอ อ
No more running.
เมื่อกี้เรียวตีผิดด้าน
Enemy slain.
เมื่อกี้เกือบได้ละ
I will follow this path until the end.
โอ้โหแรงจะจัดอ่ะ สามร้อย
Retreat.
อุ้ยมันไม่มีอันตินะเนี่ยอีกสามวิ
ตีตีผมตีติดไปให้แล้วตีน้ำแข็งไว้ให้แล้วน่ะ
The Rift Herald has spawned.
ไปไกลๆจากผม
Rampage.
ตีติดแล้ว
I will not forget who I am.
มันตีสิบวิ ไม่ทัน
Enemy slain.
Don't start what I'll finish.
พี่ลองมาทางทางหน้าลองเอดีดูพี่อยากรู้
อะไรนะ
อยากรู้ว่ามันมันยืนมันจะแบบมันจะแรงแบบตอดตอดในเลนโหดขนาดไหนแบบ
I will follow this path until the
ตัวอะไร
บาร์มเนี่ย
end.
เพราะมันแรงแบบ
ไม่มันโชคดีด้วยฝั่งตรงข้ามไปโอโรเลียนเลยไง
ต้องก็อยากอยากรู้เหมือนกันนะแบบปกติอ่ะ
No cure for fools.
อู้
Just looking for a road home.
มันไม่ใช่แทงแล้วพี่
เขาให้แทงโปกปรับให้แทงโปกได้อะ
damage มันไม่ใช่แทงแล้วอะ เออมันแทงโป๊กอ่ะเนี้ย
Retreat.
Sleep is for the guiltless.
โอ้โห
Your team has slain the Rift Herald.
แรงจัดไล่ออกไล่ไล่ออกไม่ buff ไม่ buff แทงนะ buff damage
I will follow this path until the end.
Bottom turret is under attack. First turret destroyed. Ally slain.
เห็นเหมือนมังกรกำลังบินขึ้นมาเลยนี่ไง
That's a good word.
ลองวิ่งตามไปนะ
Top turret is under attack.
วิ่งไปแล้ววิ่งไปแล้วเอา เรื่องยังวะพี่
I will follow this path until the end.
อย่างเอา
เฟี้ยวเฟี้ยวมาเอา
This blade never gets any lighter.
<laughs>
อ๋อผมรู้จุดประสงค์แล้วพี่ออสเล่นเอยพี่โมเล่นยาโตะเพื่ออะไร
Just looking for a road
เพื่ออะไร อ่ะ
ฮะบอกว่าไปไปเล่นเองในแรงใช่ไหมล่ะแบบกันคนอื่นเล่น
home.
เอ้ยตายแล้ว
เฮ้ย รู้นี่ผมจับทางได้ก่อนแล้วเนี่ย
ไปเร็ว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 
แอบ
เร็ว
Bottom turret is under attack.
กำลังไปกำลัง ไป
Justice.
Bottom turret is under attack.
Don't start with
แปะ
Enemy slain.
แปะหน่อย
You are unstoppable.
คือแบบเมื่อกี้แบบเห็นยกหนึ่งก็เลยแบบก็เลยไม่ขึ้น
People keep running into my blade.
มันเมื่อกี้มันอ๋อมันกลิ้งมะถ้าจะไม่ผิด
Middle turret is under attack.
I will follow this path until the end.
ใช่ครับใช่ครับสังเกตดีๆเวลา stack หนึ่งมันมาแล้วตัวป๊อตมันจะ
Enemy slain.
Not die dishonored.
เรืองแสงวิบวับวิบวับอ่ะ
Enemy turret destroyed.
เนี่ยเห็นไหมอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยอันนี้คือต่อไปมันจะคาซากิแล้ว
วับวับพี่ว่าพายุมันไกลขึ้นปะ
Justice.
ไม่เท่าเดิม
That's a pretty word.
เท่าเดิมอ่ะ
อืม
Enemy turret destroyed.
ต้องมานั่งเดาเองว่า บั๊กอะไรบ้าง
No cure for fools. One step ahead of the pack.
The dragon has spawned.
แต่อยากให้ skill แบบหนึ่ง stack กันอยู่นานกว่านี้นิดนึงอะ
Baron Nashor has spawned.
Just looking for a road home.
เอ้า
Top turret is under attack.
I will not forget who I am.
You are
โอ้
No more running.
dominating.
People keep running into my blade.
ตายแล้วนะคามิว
For a road home. I will not die.
Enemy turret destroyed.
อ๋อ
อะไรคือการเห็นวินวอลแล้วปล่อยฟิชชิ่งไทม์มาดูวินวอลวะ
เฮ้ยเขาเรียกผมไม่รู้ว่า
ไม่ได้ปะ
<laughs> ติด
ไม่ได้ปะ
ติด
Enemy turret destroyed.
I will not forget who I am.
บางไม่ บางทีพี่ไอ้นี่ด้วยไอ้มันบั๊กเปล่าแบบมองไม่เห็นวินวอลมันบั๊กได้อยู่นะ
Bottom turret is under attack.
อันนี้ต้องรอดูในอนาคตครับซากุระ
Turret lost.
One step ahead of the past.
ทำไมจะไฟเหรอจะไฟกับเราเหรอ
I will follow this path until the end. No more running. One step ahead of the past. I'll give you the easy way out. I will not forget who I am.
ทีหลังต้องสมัครสามร้อย แอคครับ เดือน
You're godlike.
อุ้ย
Your team has slain the dragon.
แรงขนาดนั้นเลยเหรอพี่
เกิดเกิดเกิด
พี่สิมาได้มาสิ
You're legendary. Double kill. You're on my way. Triple kill.
อ่า
Enemy slain.
โอ้
Ace.
ไงพี่
ไงอะไรวะ
Enemy turret destroyed.
เกือบตายไม่รู้เมื่อกี้ใครได้ป้อมบ้าง
ใส่โล่ให้ไงใส่โล่ให้ ใส่ โล่ให้อะเมื่อกี้ใส่
Enemy turret destroyed.
เออ
เกราะให้ไม่
เกือบตาย
Justice.
เกี่ยว
That's a pretty word.
ว่าพี่บอกแล้วต้องเป็นบาร์เนี่ยใส่โล่ให้เมื่อกี้ไม่ตายหรอก
จ้าจ้า
Killing spree.
จ้า
Ace.
พี่คิดว่ามันจะออกมาไหมพี่แพทโน้ตอะ
Victory!
นะพี่ว่ามันไม่ออกปล่อยให้เรางง
กวนตีนนะเนี่ย <laughs> ต้องมานั่งเดาเองเหรอมัน nerf มัน buff ตัวอะไรบ้างอะ